มาแล้ว วันนี้พี่เดียมวันนี้เรามาที่ไหนครับ
ฮะ
วันนี้เรามาที่ไหนครับวันนี้
อ่า
แกงกระเบา
แกงกระเบา
วันนี้แย่แล้วพามาพาแย่มาแกงกระเบาเด้อพี่น้อง
แกงกระเบาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
อากาศที่
กินหมูหังอีกแล้ว
แกงกระเบาก็สิบ่วิดหมูหันคือเก่าเนาะพี่เนาะ แต่วันนี้อากาศร้อนจัดพี่น้องมันทั้งคนกันริมโขง เอากินเลยพี่ดำ จัดให้
เมื่อวาน
แฟนพี่เดียมเลย
ตายแดดเมื่อวานนี่
ว่าตายเนี่ย ล่มเลยพี่น้องพัดลม
ตายแดดหรือตายเหล่าวะ
เพราะว่าบ้าวเพชรล็อกไข่บ้าวเพชรล็อกไข่
ตายขึ้นนะ
เย่แล้ว
ตายขึ้นแล้วหายใจลงไม่ได้เอ้ยบ่
เอาลง
อย่าเล่นกับเราสาวมนวะ
อ่อนพี่น้อง
โอ้ขวแม่
อันนี้อันข้าวปุ้นอันใส่จานมาให้เพิ่นอีกเนี่ยค่ะ
นี่พี่น้อง
อันนี้ยำ
ยามึงครับผม
ยำพี่เลี่ยมกินเลยยำยำน่ะ
โอ้
เอาที่เลยโคไปเบิ้ลที่ไหนแม่ไม่ได้เอาหรอกจ้ามัน
เอา อันนี้พี่เอาอยู่บ่ อยากจะพี่เยี่ยมเลย
มันกินนี่มันหน่อยจ้ะ
เอาน้ำมันต์ก็ได้ถ้าสิกินนั่น
นี่จะไม่เก่งบ่
เออแม่เป้งบายเพชรเออกินกินมันกินเดี๋ยวเอาเงินน้ำมันต์เอาเงินหน่อยเอาพอเอา
เอาจะมาคะ
เอาห่อเดียวพอค่ะ ห้าสิบ มืดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศริมโขง
อ๋อ อยู่
เออแม่คุณเที่ยก็มีได้ล่ะ แต่หาที่ที่
เรียมเราไม่น้อยนะ
แซ่บอยู่บ้านส้มตำ แซ่บอยู่ดอก
อืม
อืม
แต่ว่า
แซ่บแซ่บ
มีเพื่อนอยู่
แม่น
มีเพื่อนที่บ่กินดอก
อยู่เพื่อนใส่ สุรินทร์พูนน่ะ
แต่แต่นะ
พอได้ตำ ไปซื้อเขาบ่ ตำเอง แม่นแล้วตำเองเนาะก็ไปซื้อเขาแล้วเห็นว่าจังแซ่บ
อืม
ซื้อน้ำแม่ค้าพูนแหละเนาะ
เขาเห็นแล้วขอแจก
อืม นี่เห็นเนาะ <laughs> คนบ่คือหมูนี่นั่งผู้เดียว <laughs> กินไอศครีมคนบ่คือหมูนี่ เบิดแล้วตักกินเบิดแล้ว
เออใส่แก้วนะเขาจะมึงบ่ละลาย
เอาอีกไหมน่ะ เอาอีกไหมน่ะ อืมเอาอีกบ้าไอศครีมน่ะตักมาให้ อันเอ้ยเอาไอศครีมมาให้อีกนะเด้ออันอันหนึ่งเด้อค่ะอันอันสีชมพูน่ะนะ อืม มันจะกินไอศครีมมาน่ะหน่อย ต้มยำไปเบิ่ง
มีที่มึงแซ่บ
ไปเบิ่งต้มยำนำกันพี่น้อง มาดูต้มยำนำกัน
ผมมาเลย
บ่ได้ซื้อไปให้ยาย
อันนี้ต้มยำกุ้ง
เอาไปละบ่
มนสั่งให้
อืมเยี่ยม น้องไอ้แป้งจะที่มึงมันแซ่บเลยเรากิน
พี่เลี่ยม มนสั่งให้อันนั้นต้มยำกุ้ง
ต้ม มันเผ็ดบ่ล่ะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด อืม
เอาไปนะสไปซี่ฟังนี่
มันสั่งให้เรา อืม
นี่พี่น้อง สดๆเลยมีไฟให้พร้อม เอ้ยนี่เอา
ขอชิม
เจมันกินแล้วแสบเลย
จัดเต็ม มาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาหมูหันแซ่บนี่ต้องอยู่แก่งกระเบาเนาะขึ้นครับขึ้นซื้อของมุกดาหารนะพี่น้องเอาน้ำมันต์เชียสถานที่บัดนี้พี่น้อง
เอาอีกแล้วหมูหัน แกงกระเบาแมันบ่
เดี๋ยวอันนี้โปรไฟล์กันได้พี่น้องเดี๋ยวโปรไฟล์งาม <laughs> ว่าเบ็ดได้ใต้คลิปพี่น้องเพิ่งก็ดีใจว่าเอาเอาน้ำมันต์เอาไปบัดนี้จัดไปหาพื้นที่ลง
อันว่าหอมเมื่อมันสิกรอบบ่
มันก็ให้ก่อน
พี่น้องโอ้ยเหลี่ยมตานะเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย
เดี๋ยวให้ สมมติไมโครเวฟได้
เพิ่งนะ
ที่แม่ยำเรียม้
เอ ยเอาดีๆพี่น้องผู้เพิ่นน่ะ เมืองไก่เมืองไก่เพิ่นหิว เห็นแล้วเพิ่นก็อยากนำเนาะพี่น้องเนาะ เอา
เรียก
อ่าเหลี่ยมขนาดเลยพี่น้อง อืม
อุ้ยเสียละ
เออ เอาพี่น้อง ทางอัน อันทางมุมนี้เนี่ยสวยงามตรงนี้เป็นภาพที่สวยงามมาก
นี่ค่ะ
เอานั่งมาเลยแม่ขมอน
ส้มตำอร่อย
เอาเพชรมาทางนี้เพราะว่ามันจังบ่ย้อนแสงเด้
ยำ
นี่นี่ดู
อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นสวยเล็กๆเนาะ
โคตรหน่อย
อืม เออ ว่าพี่เลี่ยมทาง
เดี๋ยวพี่เรียกรถเลยนะ
ทางนี้ภาพสวยมาก
ฮะ
ทางนี้ภาพสวย มันบ่ย้อนแสง
มีเรียนแบบบ่มีมัน
คันเอาหันไปทางน้ำโขงนี่มันเหลี่ยมหมดพี่น้องเลย
บ่ค่อยมีมันดอก
ติด
มากินอยู่บ่เด็ก
ลูกสาวข่อยนางเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องบ่าวเวทถือกล้องให้ก่อนบ่าวเวทบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเพราะว่า ให้อีแม่ไว้ถ่าย
ใส่
เพราะว่าเขาบ่จักว่าเอื้อยสิพามากินอันนี้ที่แรกว่าให้ไปส่งเอื้อย ว่าสิพากันไปส่งเลยนะเอื้อยแล้วเลยว่าเอ้า เอื้อยอยากกินหมูหันแกงก็บอกพาเอื้อยไปก่อนก็เลยมา เลยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำพี่น้อง ก็เอาบ่เป็นหยังบ่าวเวทถือให้ แซ่บบ่แม่ ให้พี่เลี้ยมกินอันนี้นะบอกแน่ครับอันกับหมูโตมื้อนั้นน่ะแซ่บคนละแบบมันว่า
แซ่บเดี๋ยวชิมก่อน
<laughs> ชิมก่อนนะ
ไม่หอดตีนเลยตีนหมูหน่อย
<laughs> เออ
เราจะกินบ่เนี่ยมันแกงบ้าง
น้ำมันต์ในหมวกก็ถอดก็ได้บ่มันฮ้อน
เออมันก็ฮ้อนค่ะ
เออ
มันใส่รถ
ใส่เลยบ่ เออเอา
มันถอดรถ
เออ
เนี่ยเรากินมันมันจะแกงเนื้อเรา
แกเนื้อให้อ้ายอัน แฟนพี่เลี้ยมอ่ะนะ
เอาละหมักตัวนี้ละละหมักนี่ก็
เอาแกะ
อืม
ด้วยกัน บ่ยกให้เราหนวดแล้วเราเราเห็นเม็ดอีนี่แหละ
เออเอาเอาเอา
อืม
โอ้โอ้เอา
อีดูมัน อืม
อืม อืม
อืม
ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันบัดนี้โอ้ยแซ่บขนาด ขออนุญาตใส่มือเด้อ
เอาเอาเลยเอา
มาเด้อ
ข้าวเหนียว
มาเด้อค่ะพี่น้องกิน
ครับ
แล้ว อืม
ไม่น่า
บ่เสียงน้ำไหมเนาะพี่เลี่ยมเนาะ
อืมหมูหันนี่แซ่บเนาะ
เสียงน้ำมันไหล
เอาทีเดียวเนาะ
หมูหันค่ะ
แซ่บ
อืม
ส้มตำแล้วก็แซ่บตำเลย
ความร้อนเนี่ยเขาว่าสี่สิบองศาได้พี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสุผู้สุคนครับผม ทั้งโตยงทั้งโตบ่ยงมากินน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเพชรขออย่าด่ามาได้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องม่วนๆกันเบิ่งผู้ความบันเทิง เบิ่งผู้ความสนุกสนานอย่าซีเรียสพี่น้อง
แต่เขาอยากได้มากกว่าทาง
เออ
แต่แต่เขา
เออ
เราอยู่ในโลกโซเชียลเขาต้องยอมรับในสิ่งที่
ว่านี่ว่าเอื้อยก็สอนข้อยพี่น้อง
มันเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องมาสนไผ
อืมอยากให้เอื้อยแล้วมีความสุขพี่น้องเอ้ย
ทำอะไรให้พี่ตัวเองมีความสุขก็ทำ
ครับ ขอให้พี่น้องม่วนๆเบิ่งผู้ความบันเทิง
ใครเขาสิว่าหยังเฮาก็สร้างเฮาบ่เฮาบ่รับ
ครับ
แล้วไป ใครเขาสิด่าพี่เลี้ยงก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เขาสิด่า
ครับ
คอมเมนต์มาหลายๆสิได้เงินหลายๆ
บ่ บอกอีกมันบ่ได้แล้วเป็นพี่เลี้ยงมีแต่ติดลบแต่ละเดือน
น่ะเราแก้มาเป็นนะ
หือ
แกะให้เรา มึงเนื้อพี่น้อง เอามามันแต่เขาอยู่ดีๆจะอย่าเพิ่งไปนั่นเขา อยู่พี่พ่อไม่เหี้ยอยู่พี่แล้ว
มันเพื่อเอา
นี่
ถ้วยน้อยนะคะที่ตักต้มยำน่ะ อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
เออตักกันช้อนกลางอ่ะ
มึงก็อืม
อ๋อ อันตักอันนี้ให้อ้ายแล้วน้ำเนี่ยมัน
เรากินเขา
บ่ตักต้มอันนี้ไหม
นั่นแหละ
เออย่ำแล้วก็คันได้กินได้ย่ำนะ
เขาแล้วแต่เนื้อแล้วบ่กินหนัง
โอ้หนังมันเด้แซ่บ
อืม
น้ำลายแตกแล้วตากล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม
กินเลยเด้อพายุเขา
เออกินก้อนใหญ่เดี๋ยวผมลุยที่หลังก็ได้ <laughs> น้ำลายแตกแล้วตากล้องก็ได้ อืม เอาผู้บ่าวเพิ่นว่ากินมา
คืออ่ะบ่กินข้าว
พี่เลี้ยมมัน
เอากินแล้วมื้อเช้า
อ๋อ เรากินอยู่โรงแรมแล้ว
เออ
อาหารเบรกฟาสต์
บ่เฮาต้องให้ส่วนตัวเราบ่ไปกระทายตาพี่เลี้ยมกับแฟนกับน้องมนต์ อืม ส่วนตัวเพิ่นเด้
มาแล้วกินข้าวผัดน้ำเยี่ยม
ข้าวผัด
เออ
morning เรากิน
<laughs>
ต้มยำด้วยค่ะ
แฟนพี่เลี้ยมเราเป็นคนง่ายๆเนาะพี่เลี้ยมพาไปจังไดแล้วกันนั่น ป้าดลูกข่อยต้องให้รางวัลเด้อพี่น้อง มื้อนี้หัวจะคว่ำขนาดเลย เบิ่งพี่น้องนั่งเป็น เล่นอยู่กับเพิ่นน่ะนะ พอต้องให้รางวัลลูกอม อันหลอดหนึ่ง <laughs>
กินแบบแบบนี้
ไปอยู่แล้ว
เออ มนตักต้มให้อ้ายผู้ชายแล้วนะมนต้มมันเนี่ยนะเออ
มันเผ็ดนะ
ม่วนพี่น้องเอ้ย
มันสีแดงๆครับ
ข่อย ถือกล้องให้ข่อยก็
เพราะว่าเขาใส่อันนั้นนะแดงๆ
ข่อยก็อิ่มใจข่อยพี่น้องเอ้ยแต่เห็นใหญ่เขามีความสุข
เขาใส่อันนั่นซื่อ
ข่อยก็บริการได้ทำนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ กับน้องมนต์ก็เฮ็ดให้ใหญ่ได้ทำนี่ล่ะ
ใส่พริกเผาซื่อ
แบบนี้ก็ดีแล้ว
อืม
ขอบคุณที่ต้อนรับดีๆมิตรภาพที่ดี
แม่นจัก สิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยก็เฮ็ดให้ใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดสิมองจั่งใดก็มองในแง่บวก
ๆมันเป็นพริกเผาเฉยๆมันบ่เผ็ดดอกพี่เลี้ยมเอาให้เรากิน
อืม อืม
หมูก็บ่กินมัน
อืม
เอาบ่
ลองให้เราชิมลองมาดูว่าเผ็ดบ่
กินบ่ได้ no เด้อเดี๋ยวนี้ you cannot cannot
ชิมดูก่อน มันเป็นพริกเผาเฉย
แล้วกินแล้วเผ็ดบ่
ๆอืม
อ๋อแล้วกิน มันผิวเราแดงหมดเลยพี่น้องเอ้ยเราร้อนแม่คอ เพิ่นละบ่กินอิหยังเลย ผู้บ่าวนะ
กินบ่สนใจไผเรากินแล้วมื้อเช้า
อืม
กินแปดโมงเช้า
แม่นหันมาทางนี้สวยครับก็หันไปทางพุ่นน่ะจบเลยพี่น้องนะ
อืมฮ้อนบ่
บ่แม่นร้อน มันเหลี่ยมตา
เหลี่ยม
มันมันสิบ่เห็นหยังเลย นี่กินแล้วแล้วก็เอื้อยสิมีโครงการนี่ว่าผมพาไปไปไหว้พระธาตุนะครับ
โอ้ยฮ้อนแฮง
โอ้มันร้อนเนี่ย <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าเนาะซะเนาะ
ไว้เอาในทีวีก็พอแล้ว <laughs> อย่าให้บาปตัว
<laughs> เออเพราะว่ามันบ่แม่นจั่งซั้นดอกมันมันบรรยากาศเราเข้าใจอ้ายแล้วเนาะพี่เลี่ยมเนาะไปย่างก็พอดีแล้วสุก
ฮ้อน ลูกแล้ว
อืม โอ้ยอะมากินข้าวนำกันอ้ายมาครับครับ
โอ้ยบ่ได้ซื้อเด้อค่ะ
<laughs>
บ่ฮู้โตเลย
เออ
มันฮ้อน
มันร้อนอยู่อะล็อกพัดลมให้เลยเดะน่ะ ล็อกพัดลมให้อ้ายย้านอ้ายเนาะร้อน
บ่เผ็ดบ่กินนำกันบ่
กินกินครับเดี๋ยวจักหน่อยผมกินพี่น้องโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องปานสิกินหมด เออ
หลายแต่ฮ้อกันว่ะ
เออ เอาโอเคพี่น้องบ่ไปกินก่อนซะนะ
ไปเรื่อยๆ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่แม่นก็สิลาไปก่อนเด้อครับผมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกมิตรภาพพี่น้องน้องมาหน้าฮ้อนก็อยากให้เพิ่นกินสบายอยู่นำกันนะให้น้องม่นน่ะบริการเยี่ยเพิ่นก็ได้พาลูกข่อยมาถ่ายอยู่รถมันฮ้อนนำเราบ่อยากให้กวนเพิ่นนะพี่น้องอยากให้เพิ่นกินแซ่บๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณทุกมิตรภาพขอบคุณทุกสิ่งดีๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ